สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาร้อนระอุอีกครั้งนะคะ มีข่าวการปะทะที่ค่อนข้างรุนแรงจนน่าตกใจเลย แต่พอเราได้ลองไปเจาะลึกข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่เราจะคุยกันวันนี้ ทั้งจากฝั่งกองทัพเองจากศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ แล้วก็สื่อต่างประเทศ มันเริ่มมีคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาค่ะว่า เรื่องทั้งหมดนี้อาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องพิพาทเขตแดนบนบกอย่างที่เราเห็นกัน
ใช่เลยครับ มันมีกลิ่นแปลกๆอยู่ พอเจาะลึกลงไปในเอกสารพวกนี้เนี่ย จะเห็นเลยว่ามันมีเรื่องที่ ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่เบื้องหลัง เป็นเกมที่เดิมพันกันด้วยผลประโยชน์มหาศาลในทะเล มูลค่ากว่า 20 ล้านล้านบาทเลยนะครับ
โอ้โห
การปะทะที่ชายแดนครั้งนี้เลยอาจเป็นแค่ฉากหน้า หรืออาจจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าระเบิดควันที่สร้างขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไปจากเป้าหมายที่แท้จริงก็ได้
น่าสนใจมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาลองต่อจิ๊กซอว์กันดูนะคะ ว่าภาพใหญ่ของเรื่องนี้จริง ๆ แล้วหน้าตามันเป็นยังไง โดยเราจะใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่เป็นตัวนำทางเลย เริ่มจากเหตุการณ์ตรงหน้าก่อนเลยดีกว่าค่ะ คือสถานการณ์ภาคพื้นดินที่แนวชายแดน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
ได้ครับ ถ้าเราดูไทม์ไลน์จากเอกสารบรรยายสรุปของกองทัพบก ที่เขาให้ข้อมูลกับทูตทหารต่างชาติเนี่ย จะเห็นว่าสถานการณ์มันไม่ได้เพิ่งมาปะทุนะ แต่มันมีการสะสมความตึงเครียดมาเรื่อยๆเลย
คือมีมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ใช่ครับ ตั้งแต่ต้นปี 2568 เลย มีการยั่วยุเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นตลอด
อย่างเช่น การจัดกิจกรรมปลุกใจที่ปราสาทตาเมือนธม หรือว่าการเผาศาลาตรีมุขที่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือ คือมันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์มาเรื่อยๆ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เรื่องมันบานปลายจริงๆเนี่ยคือเหตุการณ์ทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดใช่ไหมคะ
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การบาดเจ็บธรรมดา ในเอกสารระบุชัดเจนเลยว่า เป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN 2
PMN2
ครับ ซึ่งเป็นอาวุธที่ถูกห้ามภายใต้อนุสัญญาออตตาวา ที่ทั้งไทยแล้วก็กัมพูชาเป็นภาคีอยู่ การที่ฝ่ายไทยออกมาบอกว่าทหารกัมพูชาลักลอบเข้ามาวางในเขตไทยเนี่ย มันยกระดับความขัดแย้งจากเรื่องกระทบกระทั่งธรรมดา ไปสู่การละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศแบบชัดเจนเลย
พอมีคนเจ็บหนักจากการกระทำที่ ผิดกฎหมายระหว่างประเทศแบบนี้ บรรยากาศมันก็คงไม่เหมือนเดิมแล้ว หลังจากนั้นการปะทะก็รุนแรงขึ้นทันทีเลยในวันที่ 24 กรกฎาคม
แล้วความรุนแรงที่ว่านี้ก็ไม่ใช่การยิงปะทะกันธรรมดาตามแนวชายแดนด้วยนะครับ สิ่งที่น่าตกใจจากรายงานก็คือ มีการใช้อาวุธหนักยิงเข้ามาในเขตชุมชนของไทย ที่อยู่ลึกเข้ามาจากชายแดนถึง 30 กิโลเมตร
30 กิโลเมตรเลยเหรอคะ นี่มันไกลมากเลยนะ แล้วอาวุธที่ว่าคืออะไรคะเพราะระยะยิงไกลขนาดนี้ไม่น่าใช่ปืนเล็กยาวธรรมดาแน่ๆ
ในรายงานระบุว่าเป็นจรวดลายและห้องกล้อง BM21 ครับ คือสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคย อาวุธชนิดนี้ไม่ใช่ปืนที่เล็งยิงเป้าหมายเดียวแบบแม่นยำนะ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อยิงจรวดจำนวนมากออกไปเพื่อครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกว้าง การเอาอาวุธแบบนี้มายิงใส่พื้นที่ที่มีพลเรือนอยู่ มันเลยอันตรายอย่างยิ่งยวดเลยครับ
และเป้าหมายที่โดนก็ไม่ใช่ค่ายทหารด้วยใช่ไหมคะ เห็นในรายงานข่าวมีทั้งโรงพยาบาล ปั๊มน้ำมัน แล้วก็ร้านสะดวกซื้อด้วยซ้ำ การโจมตีแบบนี้มันดูเหมือนจงใจสร้างความเสียหายให้พลเรือนเลย
ผลลัพธ์มันน่าสลดมากครับ มีพลเรือนเสียชีวิตถึง 15 คน ในจำนวนนั้นมีเด็กอายุ 8 ขวบรวมอยู่ด้วย
โอ้
บาดเจ็บอีกหลายสิบคน แล้วก็คนอีกเป็นแสนต้องอพยพหนีตายออกจากบ้านตัวเอง นี่คือภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงบนภาคพื้นดิน ซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายไทยก็ต้องตอบโต้ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือวิธีการตอบโต้ของไทย
ฝ่ายไทยอ้างมาตรา 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติเรื่องการป้องกันตนเอง แต่ในเอกสารของกองทัพมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คือการระบุว่าที่ตั้งอาวุธหนักของกัมพูชาบางส่วนเนี่ยไปตั้งอยู่ในเขตชุมชน ซึ่งฝ่ายไทยเลือกที่จะไม่ยิงตอบโต้เข้าไปในบริเวณนั้น
ใช่ครับ ซึ่งฝ่ายไทยเรียกยุทธวิธีแบบนี้ว่า การใช้โล่มนุษย์หรือ human shield ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงเลย การที่ฝ่ายไทยชี้ประเด็นนี้ขึ้นมา มันก็ชัดเจนว่าเรื่องราวไม่ได้จบแค่ในสนามรบแล้วล่ะ แต่มันกำลังจะถูกลากเข้าไปสู่อีกสมรภูมิหนึ่ง
พอการยิงต่อสู้บนพื้นดินเริ่มขึ้น อีกสงครามหนึ่งก็เปิดฉากตามมาทันที แต่ไม่ใช่สงครามที่สู้กันด้วยกระสุน แต่สู้กันด้วยพาดหัวข่าวในสื่อต่างประเทศ การให้สัมภาษณ์ แถลงการต่างๆ ที่เราเรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสารนั่นเอง
และเป็นสงครามที่ดุเดือดไม่แพ้กันเลยครับ เพราะเดิมพันมันสูงมาก นั่นก็คือความชอบธรรมในสายตาของประชาคมโลก สื่อใหญ่อย่าง Al Jazeera CNN France 24 กระโดดเข้ามาทำข่าวกันหมดเลย แสดงว่าโลกกำลังจับตาดูอยู่ว่า ใครคือผู้ร้ายในเรื่องนี้
เห็นว่าฝ่ายไทยเดินเกมรุกค่อนข้างเร็วนะคะ ให้รัฐมนตรีต่างประเทศไปให้สัมภาษณ์สดกับอัลจาซีราเลย ซึ่งเป็นการสื่อสารโดยตรงกับผู้ชมทั่วโลก ไม่ต้องผ่านการแปลความอีกทอดหนึ่ง เนื้อหาหลักๆ ก็คือการบอกว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มนะ เราอดทนมาถึงที่สุดแล้ว
เป็นการชิงพื้นที่สื่อที่ฉลาดมากครับ ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาก็ไม่ได้นิ่งเฉย มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากเหมือนกันคือการทำหนังสือร้องเรียนผู้สื่อข่าวของ France 24 ไปยังสถานทูตฝรั่งเศสโดยตรงเลย
โอ้โห เล่นแรงเหมือนกันนะคะ ร้องเรียนเรื่องอะไรคะ
เขากล่าวหาว่าการที่ France 24 พาดหัวข่าวโดยใช้คำว่าปฏิบัติการทางอากาศของไทย เป็นการป้องกันตนเองหรือ self defense เป็นการรายงานข่าวที่ลำเอียงและก็เข้าข้างไทย นี่แสดงให้เห็นเลยว่าทุกคำที่สื่อเลือกใช้เนี่ยมีความหมายและถูกจับตามองอย่างละเอียดจากทั้งสองฝ่ายเลยครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าการที่แต่ละฝ่ายพยายามจะบอกว่าตัวเองถูก คือมุมมองของสื่อต่างชาติเอง ที่ไม่ได้มองเรื่องนี้แบบผิวเผินว่าใครเริ่มก่อนใครเริ่มหลัง บทวิเคราะห์หลายชิ้นเจาะลึกลงไปถึงแรงจูงใจเบื้องหลังด้วย
ใช่เลยครับ นักวิเคราะห์หลายคนมองตรงกันว่าเรื่องนี้มีปัจจัยการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเลี่ยงไม่ได้ มีการพูดถึงการปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมา เพื่อกลบปัญหาภายใน หรือเพื่อสร้างคะแนนนิยมทางการเมือง
ดิฉันเจอคำพูดหนึ่งที่แรงมาก จากนักวิเคราะห์ของสื่อฝรั่งเศส เขาเรียกสงครามครั้งนี้ว่า Guerre stupide หรือสงครามโง่ๆนะคะ ที่สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาลกับทั้งสองฝ่าย แต่ดูเหมือนไม่มีใครอยากจะหยุดมัน
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ ABC News ของออสเตรเลีย ตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นการปลุกกระแสชาตินิยมของฝั่งไทยก่อนการเลือกตั้ง ขณะที่สำนักข่าวซินหัวของจีนก็อ้างนักวิเคราะห์ที่มองว่าฝั่งกัมพูชาก็อาจใช้เรื่องนี้เบนความสนใจจากปัญหากดดันภายในประเทศเหมือนกัน มันสะท้อนว่าคนนอกเขามองเห็นเกมการเมืองที่ซ่อนอยู่หลังฉากการปะทะครั้งนี้ครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราเห็นภาพสองชั้นแล้วนะคะ ชั้นแรกคือการสู้รบจริงที่ชายแดนที่สร้างความสูญเสียอย่างมหาศาล ชั้นที่สองคือสงครามข่าวสารที่สู้กันบนเวทีโลก แต่ข้อมูลจากศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ที่เรามีอยู่ มันชี้ไปที่ภาพชั้นที่ 3 ซึ่งอาจจะเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยก็ได้
ถูกต้องครับ นี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดจะมาเชื่อมโยงกัน นั่นก็คือประเด็นพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนทางทะเล หรือ OCA Overlapping Claims Area ในอ่าวไทย
พอจะอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่า OCA คืออะไรและมันสำคัญขนาดไหน
OCA คือพื้นที่ในอ่าวไทย ขนาดประมาณ 26,000 ตารางกิโลเมตร ที่ทั้งไทยและกัมพูชา ต่างก็ลากเส้นเขตแดนทางทะเลของตัวเองทับกันอยู่ ทำให้ยังตกลงกันไม่ได้ว่าเป็นของใคร แต่ความสำคัญของมันอยู่ที่สิ่งที่อยู่ใต้พื้นทะเลในบริเวณนั้นครับ
ทรัพยากรสินะคะ
ใช่ครับ มีการประเมินกันว่ามีแหล่งก๊าซธรรมชาติและน้ำมันดิบสำรองอยู่มหาศาล คิดเป็นมูลค่าไม่ต่ำกว่า 20 ล้านล้านบาท
20 ล้านล้านบาท ตัวเลขมันสูงจนน่าตกใจจริง ๆ ค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำให้เรื่องนี้มันอ่อนไหวมาก แล้วที่ผ่านมามีความพยายามจะแก้ปัญหานี้กันยังไงบ้างคะ
มีความพยายามมาตลอดครับ จุดสำคัญที่สุดคือการลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ MOU เมื่อปี 2544 ซึ่งถือเป็นกรอบในการเจรจามาจนถึงทุกวันนี้เลย
แล้วหัวใจของ MOU ฉบับนั้นคืออะไรคะ
หัวใจของมันคือหลักการที่เรียกว่า indivisible package หรือชุดข้อตกลงที่แบ่งแยกไม่ได้ พูดง่ายๆก็คือว่าการเจรจาเรื่องการแบ่งเขตแดนทางทะเล กับการเจรจาเรื่องการพัฒนาแหล่งพลังงานร่วมกัน ต้องทำไปพร้อมกัน จะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนไม่ได้ ต้องคุยทั้งสองเรื่องแล้วจบในดีลเดียวครับ
ฟังดูก็เหมือนจะเป็นทางออกที่ดี แต่ทำไม20 กว่าปีผ่านไปก็ยังตกลงกันไม่ได้ล่ะคะ ปัญหามันอยู่ที่ไหน
ปัญหาอยู่ที่จุดยืนที่ต่างกันสุดขั้วเลยครับ ฝ่ายกัมพูชาอยากจะให้มองพื้นที่ทั้งหมดเป็นก้อนเดียว แล้วก็พัฒนาร่วมกันไปเลย แต่ฝ่ายไทยแย้งว่าทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะพื้นที่ส่วนบนของ OCA เนี่ย มันเกิดจากการที่กัมพูชาลากเส้นเขตแดนตามอำเภอใจ ซึ่งขัดกับหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ดังนั้นพื้นที่ส่วนนั้นต้องถูกแบ่งเขตให้ชัดเจนก่อน ไม่ใช่เอามามัดรวมเพื่อพัฒนาร่วมกันทั้งหมด
เข้าใจแล้วค่ะ คือติด deadlock กันที่วิธีการจัดการพื้นที่นี่เอง แล้วมันมีปัจจัยอื่นเข้ามาทำให้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีกไหมคะ
มีครับ และเป็นปัจจัยที่สำคัญมากด้วย อย่างแรกเลยคืออิทธิพลของจีนที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในกัมพูชา ทั้งการลงทุนในโครงการพัฒนาระดับเมกะโปรเจกต์ และที่น่าจับตามองมากคือ การเข้าไปมีบทบาทในการพัฒนาฐานทัพเรือเรียม ซึ่งทำให้หลายฝ่ายมองว่าจีนอาจต้องการรักษาผลประโยชน์ด้านพลังงาน และเส้นทางเดินเรือของตัวเองในภูมิภาคนี้ ผ่านทางกัมพูชา
นั่นคือปัจจัยภายนอก แล้วปัจจัยภายในของกัมพูชาเองล่ะคะ มีอะไรที่เป็นอุปสรรคสำคัญอีกไหมคะ
มีประเด็นที่ใหญ่มากครับ และอาจจะเป็นปมที่แก้ยากที่สุดเลยก็ได้ นั่นคือสิ่งที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญของกัมพูชาเอง ในมาตรา 2 ของรัฐธรรมนูญปี 2536 เขียนไว้ชัดเจนเลยว่า บูรณภาพแห่งดินแดนของราชอาณาจักรกัมพูชา จะต้องไม่ถูกละเมิดโดยเด็ดขาด และมาตรา 55 ก็ย้ำอีกว่า สนธิสัญญาใด ๆ ที่ขัดกับอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน ถือเป็นโมฆะ
แปลว่าเรื่องเขตแดนทั้งหมดของเขา ไม่ว่าจะทางบกหรือทางทะเล ถูกล็อกไว้ด้วยรัฐธรรมนูญเลยว่าเป็นสิ่งที่ต่อรองไม่ได้หรือ non-negotiable
ถูกต้องครับ มันทำให้การเจรจาเพื่อหาทางออกที่ต้องมีการยืดหยุ่นหรือประนีประนอมกันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะมันจะขัดกับรัฐธรรมนูญของเขาเอง ทั้งหมดนี้คือความซับซ้อนที่ทำให้ปัญหา OCA คาราคาซังมาจนถึงทุกวันนี้ และอาจเป็นแรงจูงใจที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการปะทะที่ชายแดนครั้งนี้ครับ
พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาวางเรียงกันแบบนี้ ภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะคะ จากตอนแรกที่เราเห็นแค่การปะทะกันที่ชายแดน ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันเชื่อมโยงไปถึงสงครามข่าวสารบนเวทีโลก และลึกลงไปอีกคือเกมการเมืองระหว่างประเทศที่เดิมพันกันด้วยผลประโยชน์ทางพลังงานมูลค่ามหาศาล
ใช่ครับ มันเป็นความขัดแย้งหลายมิติที่ซ้อนกันอยู่ ซึ่งในเอกสารของศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ ก็มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจเพื่อหาทางออกจากวงจรนี้ นั่นคือการเสนอให้จัดตั้งกลไกแก้ไขปัญหาทางทะเลโดยเฉพาะขึ้นมาเลย คล้ายๆกับคณะกรรมการร่วมอย่าง GBC หรือ RBC ที่เรามีอยู่แล้วสำหรับปัญหาชายแดนทางบกนะครับ
ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะคะ เพราะตอนนี้เรายังไม่มีเวทีสำหรับคุยเรื่องทางทะเลโดยตรง แต่พอฟังเรื่องทั้งหมดมามันก็อดสงสัยไม่ได้เหมือนกันค่ะ
สงสัยเรื่องอะไรครับ
ดิฉันสงสัยว่าต่อให้เรามีคณะกรรมการชุดใหม่ที่ดูดีแค่ไหน แต่ในเมื่อเรากำลังเผชิญหน้ากับกระแสชาตินิยมที่ถูกปลุกขึ้นมาจนรุนแรง และที่สำคัญคือจุดยืนที่ต่อรองไม่ได้ ซึ่งถูกฝังไว้ในรัฐธรรมนูญของอีกฝ่าย กลไกการเจรจาแบบใหม่ มันจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงหรอคะ
นั่นเป็นคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดกันต่อเลยครับ ว่าสุดท้ายแล้วกลไกเหล่านี้จะนำไปสู่ทางออกที่สันติ และเป็นประโยชน์ร่วมกันได้จริงหรือไม่ หรือว่าความขัดแย้งทั้งหมดนี้จะยังคงเป็นเหมือนไฟใต้เถ้าถ่าน ที่รอแค่ลมการเมืองครั้งใหม่พัดมา ก็พร้อมจะปะทุขึ้นมาสร้างความเสียหายได้อีกครั้ง